สวัสดีครับ
เอาตัวไหนออกก่อนเอาสลักออกก่อน
สวัสดีกับเอ่ออะไรนะ
ไม่คือจำได้บ่
ชายใหญ่ไข่เล็ก
ครับผม คุณโอชายใหญ่ไข่เล็กฮะ
เอาต่อกันในคลิปหนึ่งครับ คลิปที่แล้วก็รื้อนะครับ คลิปนี้นี่อะไรเนาะทำอะไร
ม่างเตาแหนบ
มั่ง
รับม่างยนต์ทุกชนิด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม
ฟังพูดว่าอีเอาตัวนี้ก็ได้เอา
อ่ะมาดูความคืบหน้าเจ้ายักษ์
กำกับการแสดงโดยชายใหญ่ไข่เล็กฮะ
อืม
เอาไว้ไว้ใส่มันคือ
แล้วก็ช่างเทืองครับ แล้วก็
รักชาติขอให้ยืนตรง
ช่างอะไรช่างโบ้เหรอ
รักความมั่นคงให้มาอูชายใหญ่นะฮะ
ช่างโบยานผีครับ หรือเต้าแหนบอยู่
ใส่ไว้ใส่ไว้กันไว้
มันมันคนละตัวไม่ใช่นี่
วันนี้น่าจะเห็นความคืบหน้านะ ใช่ไหม
เห็นไปแล้ว
เฮ้ย ช่วงล้อเราก็จะเอาสามเมตรหกสิบห้าครับ
สามหกสิบห้าบอก
ใช่ ช่างโบเอ้ยช่างเทืองดีดครับดีด <laughs> ขำทั้งวันครับ เห็นอะไรก็ขำไม่หมดครับ เหมือนคน เอ่อ
ขนาด
สับสับเนื้อมา
ต้มไก่ใส่กัญชาหน่อยเดียวนี่
<laughs> ไปสับเนื้อมาหรือเปล่าวะ
นะ
ต้มไก่ใส่กัญชากำเดียวนึงเด้นี่
อืม
กันใส่หลายก็ได้อย่างนี้
เอ๊ะทำไมตรงนี้มันร้อนๆเนี่ย ทำอะไรมาเนี่ย โอ้ยตัดออกตัวนี้ ใช้หินเจียตัดตัวนี้ นี่แล้วก็ตีออกแบบนี้
ตัวนี้ตัวตัวผมผลิต
ตกเอา
อย่าบอกว่าเต้าแหนบอยู่นู่น ใช่เหรอ
แม่น
อุ้ย จาระบีบอกเคยอัดไหมดู
ฮะห้าสิบ
ได้เห็นคันนี้เป็นรถดำแน่นอนครับ
เอาไปเลย
นั้นเอาไปเลย ทุกคนเอาผ่าจับไหนกันเอาไปเลย เอาเลยบอกเอาเลยบอก
ทำได้แล้ว
เอายังเอายัง
ไม่
ยกขึ้นเลยยกขึ้นก่อนเลย รอยังยกให้
มันลอยเลย
ยกให้รุดไปเลย
ลอยยัง
รุดรุดไปเลย
คาซีลอยยัง
อีกหลอกนี้เลย
เฮ้ย
อีกหลอกถอยหลังไปเลยจะบอกเอาดึงสายลมปะ พอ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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบาได้เบา
เราได้เรา
อืม
เราดีเราดี
โอ้ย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 
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเลื่อนรถเลื่อน
ให้ดีครับ
ไม่หนุนล้อไว้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับนี่ครับ
จับมา เดี๋ยวผมตั้งให้ โอ้หลายอ่ะเบรก
อุ้ยค่าเบรกมือบ่
อ้าว
มือ
ตายแล้วไม่ได้ปลดไว้เหรอ
ไม่ใช่ถอดลมออกมันล็อกไง
อ่าปกติครับ
อ๋องั้นก็คลายดิ
เอาเลยปล่อยเลย
คลายหม้อนั่นน่ะ
วางเลยวางเลยวางเลย
ฟังเลยเด้อ
วางเลย
ครับ เทืองระวังตึ๊ก
บ่ถึง
เขาค่ายตัวไหนวะ
มันมีมันมีตัวคลายอยู่ในหม้อแล้วน่ะ
เป็นเกลียวค่ายอยู่
ไม่ต้องคลายแล้วเอาเลยเอาเลยพอแล้วไม่ต้องคลายแล้ว
ครับ
สูงอยู่เลย เอาลงบอกลงไหม
เอาตอนหนาวก่อน
ตัวนี้ เอาออกไงนี่ตีออกเลยเหรอ
เดี๋ยวเอาเลย
ออกนะแค่นี้แหละ
อ๋อตีบูทออก ตีสลักตีสลัก
ไม่ไม่ไม่เอากุญแจติดเราขึ้นมาก่อนเอาออกมันไหม
อันนี้เกียร์หมดแล้ว
เอาตีเลยตีเลย
เอา คนไหน
มามาใส่นี่
ตีโลดตีโลด
ลบไกลๆนี่ลบมาตรงๆนี่
ฮะ เย้ลงมาตรงๆคนมา
เอาไปตรงเนื้อกลางเนื้อ
โอ้โหกระเด็นเลย
เอาเลยเอาเลย
โอ้โห โอ้โหอะไรร่วงอ่ะ
เกือบจะตี เอ้า โอ้พี่
พี่ โอ้โห กระสุนแบบ กระสุนปืนชัดๆเลย
ต้องไปตี
บอกไม่ใช่นั่นนี่
เตียงตีข้างบน
มันสูงอ่ะสูงหมดหรอ
โอ้ถ้าไปอยู่ตรงนู้นน่ะทะลุเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ชายใหญ่นี่
รอไม่ได้เลยครับทำไมยกยี่ ตัวกันเนาะ
หนาลงมาเลยกัน
โอ้อันตรายอันตราย โอ้โห
ไหนมารอรอดูท่านอีกก่อน นะ
อืม
เนาะ
เฮ้ยโดนแล้วโดนใช่ใช่ใช่โอ้โหเกือบเมื่อกี้
เฮ้ยเสียครับอุ้ย
<laughs>
เรียกของมาดี
แข็งแข็ง
โอ้โห
เอาตีเราเจอเนี่ย
ร่วงแล้วครับไปตัวหนึ่ง
สวัสดีครับ
เอามีก็ไม่มีแผ่น
อีกฝั่งหนึ่งครับผม โอ้โห
ตั้งตรงอ่ะเออ
นี่ถ้าไม่ใช้ผ้าเนี่ย มือชาเลยเลย อู้ยนี่ไม่ออก
มาเดียว หินเจียมาก่อนไปลูบๆนิดนึง
อันนี้ก็จะเอาเจ็ด เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเอาโบ
เดี๋ยว
ตียากเอาสกัดเลยเหรอ เจอกระนุยไม่รู้โอ้
น่าจะแรงๆเลยสักหน่อยนะ
อืม
คนเบิ่งกับว่าคือว่างั้น
เจอกระนุยไม่รู้ดิเลย <laughs>
คนมั้ง
ยี่เกือบแล้ว โอ้โห
มันเราต้องทำเรามือเรา เราจะเดียว ไอตัวใต้อะพยศ
เออ นั่นละ อือหือเนาะ
โอ้ยโด่งอย่างยาว
ตีได้เลย
ไม่เอารูปบ้าน
เอาอะไรมาฉีดได้ไหม โซนงโซแนก นั่นมันแน่นใช่ปะ หมุดเท่ากันกับที่เราใช้ไหม
น่ะ
เท่ากันไหม
เท่ากันนะ
ฮะ เท่ากันเหรอ
สี่คูณครึ่งนะเครื่องได้ไหม
มันต้องตัดครับตัดเสมอตีได้
ห้าหุ่น ข้างหลัง ตีข้างหลังเลย
แล้วพวกกินน้ำมั้ยครับ
โอ้ยเขายังมาตั้งแต่เมื่อเลย
มาว่าเขาเป็นคนอยู่
เจองานช้างเลยครับ ปัญหาคือล้อล็อกอีกแล้ว ยังไงนี่ ขยับยังไงนี่
ไป
ลงเลยไหม ตรงนี้ที่นี่นี่
ฮะตรงอยู่ที่ดินเบรกดิ
ไปแล้ว
เฮ้ย
ไปกัด
โอ้โห
ไปกัดมาเลย
ขนาดแรงช่างโบยังไม่ออกเลยครับ ญี่ปุ่นทำมาแบบ แข็งแรงมากเลยญี่ปุ่นเนี่ย ของแท้เลย
ญี่ปุ่นทำเสร็จแล้วนี่
อู้ ต้องใช้สกัดอีกแล้ว โอ้เนาะ เป็นแนวร่วงเว้ย
จับมันจับนมเลยจับเงินอย่างนี้
ฮะ
จับแบบเสียวๆ
ขาเด้อวางขาเด้อ
ระวังระวังมือดินะ
บอมือผมรับผิดชอบเองฟังนี่ครับฟังนี่
อืม เรียบร้อย
ผมด้วยวันนี่
เออ
อืมฮึฮึ
เดี๋ยวเธอเอาเนี่ยเอาไป
เดินสะดุด ขาเจ้าของไหม
เอาเอาตีอ่อนหมดเลยฝั่งนู้นมุดอ่ะมุดตีอ่อน
ตีมุดออกให้หมดเลยนี่
เอาฝั่งเดียวกัน
เจียวเอาบอก
วันนี้น่าจะได้นะครับช่วงรอวันนี้ ได้เห็นแน่นอน
อาตัวเดียวเอง
โอ้ยเจ๊ไงทางนี้กลัว
อุ้ย นี่หมุดก็น่าจะเท่ากันกับรถเล็กแหละ สี่หุ่นด้วย คือต้องเจียหัวออกครับตีไม่ออกเลย สามเมตรหกห้า
สิบห้านะครับท่านผู้ชมก็
นอน
ไปโหลดมาอยู่นะ
เปิดของข้าว สามเมตรหกสิบห้า
ล้อหน้าเหมือนเบี้ยวๆ สามเมตรหกสิบห้ามาตรฐาน
สิบสิบ
คิดตรงไหนตรงนี้นะ เลย
จับตรงตรง
อ้าวอันนี้เท่าไหร่เนี่ยยังไง
ฮะ
งงงงงง
งง งงเลย
ครับผม
มีการขีดช็อคไว้ตรงนี้แล้วก็วัด ไปนู่นครับ
เออโดนดึงวางจังหวัดไป
เอาตอนนี้นะครับเราจะแกะแบบใช่ไหมนี่
เนี่ย
ฮะ
จะได้ไม่ต้องคิดเยอะนะ
แกะ แกะแบบเอ่อ รู รูอะไรนะ
รู เต้าแหนบ
รูเต้าแหนบนะครับนี่ เอาแบบนี้เลย
มันจะได้ไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าสมองไม่ไม่เยอะครับ
อืม แล้วก็แกะตัวนี้ไปใส่ เอางั้นเหรอ
แมน
อืม
ดีปะ
ดีอยู่
ไม่อยากที่ภาคเลย
ไปมาเกาะเกาะ เอาดูที่พอดี เดี๋ยวจะจุดไฟนะ
มันไม่มีหรอกห่าหุ่นอ่ะ
หืม จัดเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้อีก ต้องเปลี่ยนดอกสว่านครับ ดอกสว่านใหญ่โพด ฮะ มันจะทะลุให้ไหม
ทะลุเลยนะ
ฮะ
ทะลุเลยนะ
โอ้อันนี้ไม่ได้เอาทะลุใช่ไหม
ฮะ
อันนี้ไม่ได้เอาทะลุใช่ไหม เอาแบบเฉย
เจาะ
ลูกพี่กับลูกน้องแข่งกันครับพี่น้อง โอ้ทะลุเว้ย โอ้
ยืนใกล้ๆตรงนี้
หืม
เอาพุงมาใกล้ๆตรงนี้
<laughs> อันนี้เอาอันเล็ก แทงไปก่อนครับแล้วค่อยเอาอันใหญ่แทง เอารถลูกค้ากาฬสินธุ์ครับวางพื้นแล้ว
ไปเลยครับไปเลย
โอ้โหโอ้โหไหวเปล่าไหวเปล่า อืม
เอาบัวคัดกันก่อนเลย
ครับต้องคัดคัดบนด้วย
คัดตรงเลย
กี่แผ่นนี่
สี่แผ่น
สี่
ดึงเลยดึงออกดึง
สี่แผ่น
ดึงก็ได้ดึงมาเลยก็ได้ดึงก็ปุ๊บปุ๊บดูเยียพวกนี้ให้เรียบเลย
โอ้ใส่ใจทุกรายละเอียดนะมีการขัดพื้นให้ด้วยนี่ นี่นี่ ขัดสนิมออก จะโดนฝนมาหรือเปล่าเนี่ย ขัดพื้นไว้ทำสี ทำให้มันดีๆหน่อยนะ
เออ
อันนี้ผมต้องคุมเข้มตลอดนะ
ไหน
เดี๋ยวมีลักกงลักไก่
อยากกินมาเสียเรื่องคือคืนกินไป
<laughs>
เย็นเย็น เนาะ
คันนี้ต้องต้องเนียบเนียบเป๊ะเป๊ะหน่อยนะ คันอื่นไม่เป็นไร <laughs>
อยากเนี้ยตรงนี้ของแนวโดบแนวอะไร
ตอนเย็นก็โดบด้วยตอนเย็นนะ
ปกติเรามันอยู่ที่สี่ไปไปไปคิดว่ากัน
โอ้เขาคักเลยเออ
อืมโอเค
ดูเลยมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นอนก่อน
อันนี้คือทำแบบนะครับแบบรู ที่จะยึด หูแหนบ
ใช้ใหญ่ใช้ใหญ่สมองมีน้อย
ต้องแกะแบบเขา เรียนแบบเขา
มันคิดเอา
ของตัวเองไม่มีเลย
คิดเอามันคิดไม่ได้
คิดไม่ได้เลย นี่แหละ
ไปไปวัดเอาทีละตัวโอ้ ไม่ไหวเลย
นี่
เอาของเขาไปเถอะ
โอ
อย่าว่ากันเลย้เนาะ
ไม่ดูอะไร ดูอะไรไม่รู้อ่ะชอบอย่างเดียว
เอานี่ขัดเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
อ๋อมันต้องอยู่บนนี้ใช่ไหม
แม่ เดี๋ยว
เดี๋ยวฝาก
ฝาเป็น
ผมสองหุ่นนะครับ
อืมต่อหง
แบกโซ่มาทำอะไร
เจ๊เอาอีแต่
ฮะ
ใหม่แล้ว
ทางนู้นครับทางนู้น
ฮะ
ทางนู้น
วิ่งสองคันเลย
ไหนตรงไหนนี่
ที่เหลือ
เดี๋ยวคันนู้น เดี๋ยวคันนี้ครับ
ฝั่งน้ำหมดนะฝั่งน้ำหนีเจ็ดสี่ดิ
<laughs> เอานี่ดูเขาจะทำอะไรครับ
เออตรงนั้นนะ
เอาโซ่มาทำอะไร เอาไม้มาทำอะไร
มันติดเฟรมอ่ะ
พูดรับไม่ได้ที่เอาเก็บกันนี่
ฮะ
ตรงอยู่ข้างนู้นอยู่ข้างนู้นพูดไม่ได้
รถมาได้เดี๋ยวเดี๋ยว ตลาดมา
เจาะไอ้รูนี่ก็ทั้งวันแล้วเนี่ย ไม่ได้การได้งานอีกแล้ว
เดี๋ยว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 ผมอยู่ฝั่งหนึ่งก็ได้เอาอยู่อยู่อยู่ตรงนี้ผมอยู่ เอออยู่ดีกว่าเนาะ
ผมว่าหาคนงานเหมือนไอ้ ไอ้เสียเสียเปียวสองร้อยโลอ่ะ
เออคืออยู่
เออ
เฮ็ดเฮ็ดเปียววางวะเนาะ
มาเจาะ เออเฮียเปียวอ่ะ
ไปเลยไปเลย เอา
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว ควันขึ้นเลยไหม โอ้รู้แล้วมามาทำอะไรครับ
ดูแล้ววะ
<laughs> มาดันสว่านนี่เอง แก้วเลย นี่
วานแพทย์ลายนอน
เอาดิ
อันนี้ต้องย้ายเฟรมครับ เนื่องจากเจาะรูไม่ได้ ต้องเอาแก๊สลนนะครับ
ดีเจ๊ว่าอยู่
หาไม่ใจดีตัดแก๊สนะ
บริตัด
ตัวแก๊สห้องไว้
นานนานนาน
นี่ อันนี้ย้ำหมุดโบราณเลยก็ใช้แก๊สลนเหมือนกัน ลนแล้วก็ตี ฮะ โอ้เบียร์อยู่ในถังน้ำมัน เอ้ย เบียร์อยู่ในถังมีสองขวด
อยู่อยู่ถังน้ำมัน
นี่อะไรอยู่ในถังน้ำมัน
เบียร์มีนู่นน่ะเอาเลย อู้อู้
วางนะครับ
เฮ้ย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 
ลูกกดยังไม่เท่าเลยเนี่ย
เอาแบบนี้เลยเหรอ อุ้ย อู้ อุ้ย อู้อู้
นี่เนี่ย
ป๊าดกระเด็นไหม อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวปิดคลิปกับตัวนี้แหละนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะติดตามให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ตีนไป เดี๋ยว เดี๋ยว ต้อง จะทำมันจะรับอยู่ฝั่งนี้ต้องไปกินมาที่รถแก๊สอยู่ฝั่งนี้เนาะ ตีนตามไปฝั่งเดียวเลยเนาะ
<coughs>
เดียวต้อง ผมจะตีนสองช่องเหมือนกัน
ต้องรีบต้องรีบ
ลบก่อน
โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพี่น้อง ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
สองช่องซ้ายขวา